กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับ วันนี้ เรามารีวิวตัวผู้เล่นที่ทุกคนน่าจะเอื้อมถึงกันดีกว่าครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเพชรในตมอีกหนึ่งตัวที่ ท่านผู้ชมน่าจะจับต้องได้แล้วก็มีราคาที่ไม่สูงมากนะครับฟิลิปคอสติกตัวนี้ แอล เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เล่นใน Head to Head ในระดับเอ่อ top top ได้เลยล้านสองล้านสามเล่นได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นแผนที่มีปีกต่ำนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วก็เล่นได้ดี ยืนตำแหน่งดีพริ้วมีความเร็วด้วยนะครับ เอามาดูค่าพลังกันก่อนนะครับ ค่าพลังครับ speed ต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกสามสิบสอง นะครับ speed ปลาย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบวกสามสิบสอง ดูที่ long shot shot power ครับ แล้วก็ finishing ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยิงค่อนข้างที่จะคมพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นของฟิลิปคอสติกนี่ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของการเปิดบอล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บวก ยี่สิบสาม บวกจาก skill boost ที่เป็น dribbling ด้วยนะครับ สอง อย่างที่เป็นจุดเด่นของคอสติกเลยก็คือ หนึ่ง มีความเร็ว สอง คือเปิดบอลได้ยอดเยี่ยม สาม ก็คือทางด้านของการเลี้ยงบอลแล้วก็การกด skill ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรใน head to head นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ น้ำหนัก แปดสิบสี่ นะครับ work rate เป็น high high เหมาะกับการเล่นตำแหน่งปีกต่ำอย่าง แอล เอ็ม มาก ๆ มี speed dribble ในการเลี้ยงบอล มี power powerful drive free kick ด้วยนะครับ อ่า การ์ดเป็นยูเว่ซีรีเอเซอร์เบีย Retro Star นะครับ ตัวนี้ ในผมไม่แน่ใจว่าในตลาดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นราคาประมาณสัก สี่สิบ เอ็ม ได้ เดี๋ยวเช็คให้ดูนะครับ ไม่มีขายด้วย นะนะลองดูซิในตลาดเท่าไหร่แล้ว มันมีขายไหม แอล เอ็ม ตัวนี้ฟิลิปคอสติกน่าจะมีขายอยู่นะ ร้อยสิบ เอ๊ะ ไปไหน นี่อยู่ที่ สิบเอ็ด เอ็ม เอง สิบ กว่า M เองนะครับ ซึ่งผมมองว่า มัน มันเกินราคา มันเกินราคา ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเล่นมันเกินราคานะครับเอ่อก่อนอื่นเลยผมจะ เอามารีวิวด้วยแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ในโหมด Head to Head นะครับ เราจะไม่ได้เล่นในโหมด Manager เพราะว่า ผมไม่ได้เล่นแผนนี้ในโหมด Manager เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอลงสนามจริงเป็นแบบไหนนะครับ ไปเลยครับ มาดูกันในเกมนะครับ แน่นอนล่ะ แผนนี้เป็นแผนที่ปีกต่ำ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ผมใช้เล่นใน rank เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นคอสติก ส่วนด้านขวาเนี่ยผมโยกปาจีซองมาไว้อยู่ด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราจะดูทางด้านของฟิลิปคอสติกทั้งเกมรุกเกมรับและการยืนตำแหน่งของเขาด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อเกมรับสูงมากสำหรับการเล่นแผนที่มีปีกต่ำเนาะ อ่าโมแต่พูดครับ
Fíjate, las tribunas
ลืมเสียบจอย
todos expectantes y nosotros
เนี่ย
para ver este gran partido.
อ่ะ เราอาจจะไม่ได้เน้นเขาเป็นพิเศษนะครับ แต่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างเร็วเลย มีความพลิ้วนะครับ เนี่ย
Esa pelota es de Gullit.
จังหวะเติมตำแหน่งเนี่ย
Están sosteniendo muy bien la pelota, la guardan, la protegen bien,
ลาก เข้าไป เปิดบอล
tocan y la mueven,
สวยนะครับจังหวะ skill อะไรอย่างเงี้ย
despejando la bocha.
ดีเลยครับ แต่ต้องยอมรับว่ามันมีจุดเด่นที่การเปิดบอล แต่ว่าผมเนี่ย สิ
Ruud Gullit que se queda con el balón.
เปิดบอลไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเล่นในคอมพิวเตอร์มันเปิดบอลไม่ค่อยได้
Ahí está Torres. ¡Gol! Es el gol que abre el marcador, el que mueve la pizarra. Y acá seguimos con el partido uno a cero.
มาดูการเล่นเกมรับสักนิดหนึ่งนะครับ
Punto final le ha puesto la defensa a este ataque.
โดนเบียด นี่โรนัลโดตัวไหนเนี่ยฝั่งตรง
Henry
ข้าม
tiene la pelota y cuenta con opciones. Es una sensacional tapada.
ยิงแค่นี้ยังต้องรับปัดเราไปอีกเหรอ ตรงนี้เขาเล่น defense ด้วยเหรอฝั่งตรงข้าม จะเกินไปมั้ง จะเอาแน่นไปไหน หลังห้าแล้วยัง defense อีก
Entra bien, pero no se queda con la pelota. Va y le pega. Nuevamente el arquero, estado excepcional.
คอสิกจะได้ฉายไหม
Y está para el empate.
โอ้โห
¡Mamita, qué golazo!
โดนโดดฟาดเลยนะท่านผู้ชมเอ้ย
¡Ah, ah! ¡Qué pedazo de gol! No sé si es casualidad o qué, pero es un golazo espectacular.
ส่วนใครจะเอาไปเล่นใน
Hay tablas en el marcador, uno para cada uno.
แอล ดับเบิลยูผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าพอ มันเป็น แอลดับเบิลยู เนี่ย มัน
Y acá con este lo ganan. Ha estado sensacional el arquero.
จะลงต่ำเกิน อ่ะเนี่ยจังหวะวิ่งแทรกนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี แต่ว่าเมื่อกี้จบไม่คมเลย ว้ายมองออกจากเส้นเลยเหรอ เกินไปมั้ย
Titi Henry. Ahí le queda y puede ser buena. Edson Arantes do Nascimento Pelé. Buena ocasión para Torres. Es una tapada espectacular. Un golazo de cabeza memorable.
Volvemos a ver la acción a través de este centro perfecto. Ahora, yo no sé si estaba bien parado, pero ese cabezazo no lo paraba ni estando todos los defensores arriba.
จังหวะให้คอสติกได้เล่นนี่น้อย พอสมควรแต่เมื่อกี้ก็มี จังหวะให้เติมขึ้นมายิงนะครับ ผม อาจจะยิงไม่ดีเองด้วย เมื่อสักครู่ คันจมูกพอดี
Así están las cosas, señoras y señores, dos a uno. Le acaban de sumar cuatro minutos al juego. Impresionante, ¿no? Hasta acá llegó la cosa para el rival. Fernando José Torres.
จบครึ่งแรก
Ahí está el silbato que nos indica que se ha terminado el primer tiempo.
แทบจะ ไม่ลดเลยนะครับ ส ตามิน่า ไปลดที่เบคแฮมซะเยอะ ไปดูแบบเวลาเปิดหม่งให้คันโตน่าดีกว่า
Se viene el complemento del partido.
Vamos, señor árbitro, que la gente quiere ver fútbol y nosotros también.
Ronaldo. Y ahí se queda con la pelota con mucha facilidad.
อ่ะลุยเดี่ยวรอฉายครับ ฉายครับ เนี่ยคล่องนะครับ คล่องมากครับ
El niño Torres está reclamando compañía. Buen pase, pero estaba fuera de juego.
คล่องมาก จังหวะแบบล็อกหลบอะไรเงี้ย ด้วยความที่ skill boost เขาเป็น dribbling อ่ะ การเลี้ยงบอลมันก็จะติดเท้าแล้วก็มี
Ha llegado la hora de meterle el cambio a este partido.
ความ ไปกับบอลได้เร็วนะครับ
Kyle Walker.
อ่ะดูเกมรับซะหน่อย อืม แย่แล้ว
Ronaldo. Gran corte defensivo.
โอ้โหเดี๋ยว
Cantona.
คีผมไม่ทัน ส่งไม่ทัน
Y han perdido la pelota.
พยายามจะปั้นมันอยู่นะ แต่มันปั้นไม่ได้
Con el balón Filip Kostic.
ดูดิ จังหวะมันแตะบอลเห็นไหมท่านผู้ชม แต่มันไม่ได้แข็งนะครับ แต่จังหวะแตะบอล
Kostic. Esta es buena, parece buena.
ดูครับ ดูครับ
¡Gol!
จังหวะแตะบอลแล้วก็บอลติดเท้า ล็อกหลบนิดเดียวแค่แบบเสี้ยว วิอย่างเงี้ย
Otro gol más, resultado cómodo para ellos.
คอสติกทำได้ดีเลยครับ
Es que se juega mejor con dos goles de diferencia.
ผมว่าในราคา ที่มันแค่สี่เอ็ม ห้า เอ็ม อ่ะ
La verdad que esta jugada tenía que terminar en gol, ¿eh?
มัน
Por el juego que está desarrollando ofensivo el equipo, no hay quien lo pare.
<laughs> ผมเล่นแรดฟอร์ดอยู่ใช่ ไหม ผม เอาแรดฟอร์ดมาเล่นปีกต่ำอ่ะ ผมรู้สึก ว่าคอสติกมีประโยชน์กว่า
Ya se viene un cambio, siempre viene bien
ทั้งเกมรุกเกมรับ แล้วก็
mover las piezas.
บังคับง่ายกว่า อันนี้ผม ไม่ได้อวยนะ
Y por ahora el marcador tres a uno.
บังคับง่ายกว่า จริงๆนะครับ บังคับง่ายกว่าแรดฟอร์ด คือแรดฟอร์ดเนี่ยจะมีจังหวะที่ตัวมันแข็งๆ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ผม
La pelota le llega como un peluche.
ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันมีความแข็ง
Más le tirarán un oso, pero no un gato.
ของ ของตัวมันอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเอาเอาลงมาให้ดูครับ
Así como que el agua moja. Este falta.
มันจะมีความแข็งอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องตัวแข็งแข็ง แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยความแข็งแกร่งนะครับ แลกมาด้วยความแข็งแกร่ง
Este puede ser un error que le cueste caro al portero.
เพราะว่า ตัวอย่างคอสติกเองเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความพริ้วในตัว
Con la pelota Pelé.
ของเขา แล้วก็ skill เร็วกว่าแรดฟอร์ด
Le quedan cinco minutos al cuarto árbitro para ponerse a trabajar.
เนี่ยเห็นไหม มันไปได้ ของมันเลยครับ เนี่ยมันหลบ จังหวะหลบ จังหวะจ่าย บอล
Ruud Gullit que se queda con el balón.
มันได้เลยครับ คือมันเอาตัวรอดได้
Ronaldo.
ใครที่ใช้ skill เก่งๆ ผมว่าตอบโจทย์เลยนะ
Hermosa barrida.
แล้วมันสายเปิดมงอ่ะ ดีกว่าพวกแรดฟอร์ดแน่นอน
Se termina el partido
จังหวะลงมาเล่นเกมรับ
una victoria para el equipo local sin duda, Mario.
ก็ก็มี ให้เห็นเพราะว่า work rate มันเป็น high high นะครับ
¡Qué partidazo!
ก็ถ้าชื่นชอบก็ลองไป
Como agarrotado los muchachos cuando
เอามาใช้กันได้ ผมคิดว่ามัน
vino el segundo gol, es el que marcaba la diferencia
ไม่ได้แย่เลย ไม่ได้แย่เลยสำหรับการเล่น
ahí
head to head นะครับ
el cuerpo.
เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมเอาลงใน Manager ให้ดูอีกสักหนึ่งเกม เพื่อเป็นการตัดสินใจว่า Manager คุณเล่นมันได้หรือเปล่านะครับเกมรุกเกม
Muy buenas noches y muy buena noche además.
รับแล้วก็การจ่ายบอลการ เปิดบอลดีกว่า
Buen tiempo el que nos acompaña con cielo
นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยว ดู นะเกม นี้
despejado para este partidazo. Estamos en esta cabina, Mario Kempes y Fernando Palomo.
ให้ดูเต็มๆทั้งสอง
¿Qué partido nos espera, Mario?
อย่างไปเลยนะ ครับ
El fútbol siempre nos tiene bastante, bastante entretenido.
สองโหมด เลยส่วนใน วี เอส เอนี่ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้ว
Por eso hoy tenemos un amistoso espectacular.
กันนะเพราะผมก็ไม่ได้เล่นผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงให้ดูนะครับ แต่ปาร์คที่สองนี่แข็งแกร่ง
¡Gol!
หนึ่งศูนย์ เนี่ยเปเล่
Con esto se abrió el marcador.
ตัว บั๊กแห่งวงการเมเนเจอร์ ใครที่ถามหาอะไรตัวใหม่ ก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ
La verdad que el arquero
ผมก็
hizo todo lo que pudo, pero no llegó el cabezazo del jugador
ไม่รู้ว่าผมจะจะซื้อ ไหม เพราะเพิ่งจะขายตัว เก่าทิ้งไปได้ไม่นานเองอะ่ะ
que estaba en el sitio preciso, en el momento oportuno.
ก็เลยยังไม่อยากซื้อตัว ใหม่ ละ
No sé si se dice así, pero me encantó la frase. Y marcó el gol.
Y es que seguimos con el partido uno a cero. Se juntan alrededor de la pelota tratando de encontrar alguno libre. Han sido pacientes y juegan.
อื้อหืออื้อหือ
Ahí tiene el empate.
ง่ายๆเลยลูกนี้ หลุดมาง่ายๆเลย
¡Momento!
¿Qué quiere que te diga? Estaba muy bien marcado, Fernando, pero el delantero ya sabía lo que tenía que hacer.
ยังไม่เห็นคอสติกได้เล่นเลยนะครับ
Y la pizarra por ahora uno a uno.
ส่วนใหญ่จะมาบุกทางขวาปากีซอง มากับซาเนติครับ ไม่ทันแน่ๆครับ
Esa pelota casi llega, mala recepción, vamos al lateral.
เปิดเข้าไป ไม่ถึงครับ อยากเห็นลูกเปิดคอสติก เพราะว่าจริงๆเขาถนัดซ้ายด้วยนะครับ เล่น
Florian Wirtz,
ริมเส้นฝั่งซ้ายเขาก็จะเปิดได้เข้าข้อพอดี
Ronaldo, Renato Sánchez, Bernardo Silva. Sigue el empate en esto que es un ejercicio de paciencia, tratando el espacio correcto.
อืมเหมือนจะ โดนอีกแล้วเนี่ย
No se le dio ojo con eso, que fue lejos igual.
คืนมาให้เห็น
Cuando
คอสติกหน่อยสิ
tenés fe, hay que pegar.
เราก็บังคับไม่ได้นะมันเป็น manager นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ลงมาที่ปากีซอง เดี๋ยวต้องรอดูครึ่งหลังครับ
La tiene Beckham. El niño Torres. Sigue, no abandona el ataque.
แต่มันเก่งนะ ใน head to head เนี่ยถือว่าเก่งเลยครับ head to head นี่ผมใช้ยาวๆเลยอะ่ะ คือเลเอากับแรดฟอร์ดนี่ตก กระป๋อง
Florian Wirtz.
แต่มันเข้ามือด้วยนะครับ ใครที่ชอบเล่นสไตล์แบบเปิดบอล ครองบอลกับตัวเยอะๆ
Alexandro.
เอ่
Ese es Pavel Nedved.
อ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ skill play ในการเอาตัวรอดได้เนี่ย
Renato Sánchez. Toca y toca y no se abre ese espacio.
คอสติกตอบโจทย์ แต่เลเอานี่จะเป็นสายไถๆ ถ้าวิ่งนำแล้วไม่มีทางที่จะเอาบอลเขาได้เลยครับ
Bernardo Silva.
แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบ
Pelota desviada, se viene tiro de esquina.
เล่นเท่าไหร่ แรดฟอร์ดนี้จบสกอร์คมมงได้ ก็จะต่างกัน ต่างแผนต่างการเล่น แต่ตอนนี้สกอร์ต่างกันแล้ว
¿Qué quiere? La defensa
นะฮะ ต่างกันชัดเจนแล้วสกอร์
cabecear.
Bueno, vamos a ver. Vamos a analizar otra vez dónde comienza este gol. Ahora te tengo que decir, la definición de cabeza fue impresionante.
Señoras y señores, se ha terminado la primera parte. Así está la cosa, señoras y señores, dos a uno.
มาดูครึ่งหลัง
Sin distracciones, nos vamos metiendo ya al arranque del segundo tiempo.
ต่อครับ ครึ่งแรกขอดูสถิติหน่อยสิ มึงจับบอลมั่งหรือยังเนี่ย คอสติกยังไม่ได้จับบอลเลยครับ ยังไม่ได้ จับบอลสักนิดเดียวเลยครับ
Pelé con el balón.
มาทางด้านของบาร์จีซองอย่างเดียวเลย คือเพื่อนไม่รักเลย ไม่ส่งบอลให้เลย ยังไม่ได้สัมผัสบอลสักครั้งเดียวครับ คอสติก เหลือเชื่อ เล่นมา สี่สิบห้า นาทียังไม่ได้สัมผัสบอลครับ
Gran presión en el ataque, ojo. Siga, siga, dice la referee. La entrada era arriesgada.
ไม่รู้จะรีวิวยังไงเลยเพื่อนบอก รีวิวเหรอ
Florian Wirtz.
ไม่ได้เกิด ไม่ได้เกิด คอสติก มึงไม่ได้เกิด อย่ามาสาย manager ไม่ให้มา มาแล้วครับ จับบอลครั้งแรกของเกมนาทีที่หกสิบ
Torres, ahí se va.
โอ้โห
Ahí está Kostic.
เนี่ย วิธีการเลี้ยงบอลอะไรของมันก็โอเคนะครับ ดูฮะ ยึกยักด้วย เป็นไง ครองบอลดี เหนียวอยู่ครับ ไม่เสียบอลง่าย ดูการเปิด บึ๊บ
Quieren abrir esa defensa, qué buen juego de Tuque y Tuque.
โอ้โห ติดบล็อก
Y la jugada que al final del día solo se quedó insinuando.
อุตส่าห์ได้ เปิด ไม่โชว์เลย แต่เมื่อกี้วิ่งเติม
Ese es Pavel Nedved.
สวยนะครับ ให้แล้วไป ให้แล้วไป
Tremenda forma de llevarse la chimbomba.
สวนกลับครับสามคน
Diez minutos para que se termine el partido.
คอส ติก แดงหมดแล้ว โอ้โห กองหน้าแดงหมดแล้ว
Balón interceptado, no han completado la jugada. Ruud Gullit.
ไม่ work ครับ
Renato Sánchez.
หมายถึงแผนเนี้ยไม่ work ใน manager จะไปหาเล่นนะ
¡Gran pelota! Ha estado sensacional el arquero.
สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ไม่เห็นนะ ดิไม่ได้เห็น
Se la va a llevar el equipo con tres movimientos
คอสติกเล่น เลยเกมนี้ แต่เอาเป็นว่า head to head เฉียบคมนะครับ
al mismo tiempo. Un riesgo enorme.
เลือกใช้เอา อันไหนดีก็ว่าดี อันไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดี แต่ผมคิดว่าใน manager เนี่ย มันเป็นตัวเลือกที่
¡Directo! Gigantesca tajada.
ถ้าไม่มีจริงๆก็เล่นได้ ไม่ได้แย่ แต่เท่าที่เห็นเนี่ย เพื่อนไม่ส่งบอลให้
Final, final del partido y qué dura derrota para el equipo de casa.
นะครับ เพื่อนไม่ส่งบอล ให้เกมนี้ก็พลาดแพ้ไป
Bueno, la verdad es que hoy no se le vio
เดี๋ยวเราต้องกลับมาดัน manager แล้ว แต่ผมจะเปลี่ยนแผนแล้วนะครับอันนี้ลองแล้ว
lo que
ไอ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันไม่รอดจริงๆนะ
ajustes que puede
ลองตั้งแต
el gol.
่ก่อนหน้านี้ แล้วก็มาลองในตอนเป็นแชมเปี้ยน ไม่ ไม่ไหวจริงๆนะแผน จะต้องเปลี่ยนแล้ว นี่หล่นมาจาก เจ็ดแสน เนี่ย มาลอง สี่สี่หนึ่งหนึ่ง เหลือ หกแสนเจ็ด แล้ว เดี๋ยวกลับไป เจ็ดแสน ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่คือการรีวิวฟิลิปคอสติชนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ ไปลองมาหาเล่นกัน สี่ เอ็ม เองนะ ไม่เกินนี้ในตลาดนะครับ อยากจะให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ